วันนี้ค่ะอาจารย์แอดนะคะขออนุญาตนะคะมาให้ความรู้กับทุกคนก่อนที่จะตัดสินใจเรียนนวดหน้าว่าวันนี้ค่ะ5อย่างสำคัญนะคะจากประสบการณ์ตรง 100% ของนักเรียนที่มาเรียนวันนี้กับวันนี้นะคะอาจารย์แอดมากับน้องแตงกวานะคะที่เป็นว่าที่เทรนเนอร์นะคะซึ่งวันนี้ค่ะน้องแตงกวาค่ะมาช่วยในการสอนและก็ประสบการณ์ของน้องแตงกวาเยอะมากๆแต่ว่าเราได้ข้อสรุปแล้วว่านักเรียนเนี่ยที่ตั้งใจมาเรียนนะคะและเขามีปัญหาด้วยกันอยู่5ข้อ5อย่างพวกเราเป็นเหมือนกันไหมถ้าวันนี้พวกเราเป็นเหมือนกันฟังนะคะว่าก่อนตัดสินใจเรียนถ้าวันนี้ค่ะคุณเจอ5อย่าง
ค่ะ
คุณค่อยตัดสินใจลงเรียนแต่ถ้ายังไม่ได้เจอ5อย่างยังไม่ต้องตัดสินใจเรียนนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยกันทั้งคู่นะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะอยากให้น้องแตงกวาค่ะมาพูดนิดนึงนะคะเกริ่นก่อนว่าวันนี้บรรยากาศการเรียนในชั้นเป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้นะคะนักเรียนเนี่ยมาตั้งแต่เชียงใหม่พิษณุโลกภาคใต้อีสานโคราชนะคะรวมถึงกรุงเทพของเราด้วยแต่เดี๋ยวอาจารย์แอดจะค่อยมาบอกเดี๋ยวให้น้องแตงกวามาบอกก่อนนะคะว่าวันนี้ประสบการณ์ที่ได้เจอกับนักเรียนในชั้นเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะจากที่ได้มาสัมผัสจากนักเรียนนะคะ7ท่านนะคะแต่มาจาก5ประสบการณ์นะคะแล้วก็มาจากต่างจังหวัดโอ้โหทุกทิศเลยนะคะคือสัมผัสได้ถึงความตั้งใจเนาะของเขาทุกท่านเลยนะคะที่มาโหนับถือความตั้งใจมากๆแล้วก็แต่ละท่านมีประสบการณ์ที่ต่างกันอันนี้ทุกคนก็มาแชร์กันแบบไม่กักเลยอะค่ะซึ่งเราก็แชร์ความรู้สอนแบบไม่กักเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืมอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวให้อาจารย์แอดนะคะวันนี้นะคะอาจารย์แอดขอสรุปนะคะว่า5ประสบการณ์ตรงนะคะที่วันนี้นักเรียนที่มาเรียนนะคะแล้วเจอประสบการณ์นี้หรือเปล่าก็คือ1นะคะนักเรียนที่วันนี้ค่ะไม่มีประสบการณ์การเรียนนวดหน้ามาเลยนะคะนักเรียนท่านหนึ่งนะคะเป็นไกด์มัคคุเทศก์นะคะที่ประสบปัญหาโควิดก็เลยต้องตกงานก็เลยมาหาทำอาชีพเพิ่มอยากมาทำเป็นอาชีพนะคะแล้วก็อยากไปสมัครงานที่ร้านดังนั้นวันนี้ค่ะคือเขาเล็งเห็นว่าเขาไม่มีประสบการณ์ตกงานมาแล้วก็ไม่มีเงินลงทุนด้วยแล้วก็อยากไปสมัครงานที่ร้าน ดังนั้นในเรื่องของใบประกาศอะค่ะเขาเลยถามตรงไปตรงมาว่าใบประกาศของเราอะค่ะของโรงเรียนของที่อาจารย์แอดสอนเนี้ยค่ะสามารถขึ้นทะเบียนได้ไหมเพราะวันนี้ค่ะเขาลองไป survey มาแล้วนะคะแล้วเขาจำเป็นต้องใช้ใบประกาศที่สามารถไปสมัครงานได้เพราะว่าเขาต้องการสมัครงานในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ประสบการณ์ที่2นะคะนักเรียนที่มาเรียนนะคะก็คือว่าเปิดเป็นร้านเนาะเปิดเป็นร้านเกี่ยวกับอยากนวดหน้าเกี่ยวกับความงามนะคะต่อให้วันนี้เปิดที่ต่างจังหวัดเขาก็ได้รับในการที่ ผลบางอย่างที่วันนี้ค่ะร้านเองก็ควรที่จะมีใบนะคะที่ขึ้นทะเบียนได้เหมือนกันใบประกาศดังนั้นก็เลยมีการถามเรื่องใบประกาศกันอีกแล้วว่าใบประกาศเนี่ยสามารถที่จะเปิดร้านให้บริการเกี่ยวกับความงามได้ไหมนวดหน้าได้ไหมเพราะว่าวันนี้ค่ะที่ต่างจังหวัด ก็ต้องไปขึ้นทะเบียนเหมือนกันนะคะหรือว่าเขตหรือก็อำเภออย่างเงี้ยค่ะเพื่อบางทีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความน่าเชื่อถือแล้วก็ด้วยความถูกต้องของทางกฎหมายด้วยอันนี้ประสบการณ์ที่2แล้วนะ
ค่ะ
ประสบการณ์ที่3ก็คือวันนี้ค่ะนักเรียนที่มาเรียนค่ะมีประสบการณ์การนวดไทยมานะคะมีประสบการณ์การที่วันนี้ค่ะมีการนวดมาก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่มีประสบการณ์นวดหน้าก็เลยอยากที่จะเอานวดไทยเนี่ยไปเพิ่มเป็นอาชีพเสริม อยากเอานวดหน้าเนี่ยไปเรียนเพิ่มเป็นอาชีพเสริม
เพิ่มเมนู
เพิ่มเมนูถูกต้องเขาก็บอกอาจารย์ว่าวันนี้สอนทางการตลาดไหมเพราะว่าวันนี้ค่ะนวดไทยอ่ะด้วยความที่ว่ามี บางท่านนักเรียนของอาจารย์แอดที่มีงานประจำอยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้ถ้าเอาไปเป็นเมนูเสริมเผื่อเขาได้ทำเป็นอาชีพเสริมเวลาที่ ฟรีแลนซ์นะคะหรือว่าวันหยุดนะคะแล้วก็ อันไหนคะตอนนี้3แล้วเนาะ
ค่ะอีกท่านหนึ่งที่ต้องการไปขยายต่างประเทศเป็นครู
อีกท่านหนึ่ง อ๋อที่ต้องการไปขยายอยากจะมีประสบการณ์ในการที่วันนี้ค่ะเอาธุรกิจนะคะเกี่ยวกับความงามเกี่ยวกับนวดหน้าอย่างเงี้ยค่ะคือเขาตั้งใจว่าเขาเป็นนักธุรกิจนะคะก็อยากที่จะไปขยายหรือว่าไปสอนที่ต่างประเทศนะคะก็เลยมาเรียนนะคะมีความตั้งใจแบบนี้ดังนั้นจะไปต่างประเทศก็อยากได้ใบประกาศที่รับรองจาก4กระทรวง4กระทรวงมีกระทรวงอะไรบ้างคะน้องแตงกวา
กระทรวงศึกษาธิการ
ใช่กระทรวงแรงงาน
ค่ะกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่และก็กระทรวงสาธารณสุข
ใช่
ดังนั้นวันนี้ค่ะนักเรียนที่มาเป็นเคสนะคะอันนี้คือ4เคสใช่ไหม5เคสหรือยัง
อีกเคสหนึ่งไม่มีประสบการณ์เลย
อ๋ออีกเคสหนึ่งก็คือไม่มีประสบการณ์เลยนะคะแล้วก็อยากทำเป็นแบบเหมือนอิสระก่อนดังนั้นวันนี้ค่ะนักเรียนที่มาเรียนก่อนที่เขาจะตัดสินใจอะค่ะดังนั้นวันนี้ทำไมอาจารย์แอดถึงต้องมีให้ครูแอดมินนะคะถามเข้าไปว่าวันนี้คุณมีประสบการณ์การเรียนนวดหน้ามาไหมนะคะ2วันนี้นะคะ เราอยากจะไปทำเป็นแบบไหน เพราะว่าการทำของแต่ละคนนะคะ ปัจจัยความตั้งใจของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอยากเปิดร้าน บางคนอยากทำเป็นอาชีพเสริม หรือว่าบางคนอยากไปสมัครงาน บางคนอยากจะไปทำต่างประเทศ ดังนั้นวันนี้เราก็ต้องรู้ในสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญเลย ก็คือ 1 เรื่องใบประกาศค่ะ ใบประกาศเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าอะไร ถ้าวันนี้เราเรียนหลักสูตรที่ถูกต้องชื่อของเราอะค่ะ สามารถขึ้นทะเบียนนะคะ ได้ถูกกฎหมาย และอย่างน้อยที่สุดเลย เวลาที่เราไปสมัครงานหรือเราไปเปิดร้านค่ะ มันเป็นความที่ 1 ถูกกฎหมาย 2 เวลาที่จะไปต่างประเทศ ก็แนบเป็น work permit ได้ และสิ่งสำคัญก็คือว่าวันนี้นะคะ ในเรื่องที่อาจารย์แอดอยากที่จะบอกกับทุกคนนะคะว่าวันนี้อะค่ะ จากการที่เรียนนวดหน้า นักเรียนทุกคนหมายและก็ครูแตงกวาค่ะ น้องก็ได้เอาแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการเรียนรู้จากการรับลูกค้าจากประสบการณ์ไปเป็น ผู้รับบริการมาแชร์กันในห้องทำให้วันนี้เนี่ยนักเรียนที่มาเรียนนะคะ 1 ได้ทั้งเพื่อนใหม่ 2 ได้ทั้งความรู้ใหม่ๆ 3 วันนี้บางคนปลดล็อกในเรื่องของอาชีพเกี่ยวกับการนวดหน้าว่าสามารถทำเงินได้จริงไหม ให้น้องแตงกวาแชร์นิดนึงนะคะ ว่าวันนี้ค่ะ ประสบการณ์จากที่เคยรับลูกค้ามาแล้ว จากการที่เราเริ่มเป็นนวดหน้าแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ แชร์นิดนึงนะคะ ประสบการณ์ที่รับลูกค้ามาแล้ว
ค่ะ ก็ประสบการณ์ที่รับลูกค้าของแตงกวาต้องบอกว่าคือเจอแต่ลูกค้าน่ารักน่ารักนะคะทุกท่านเลยนะคะซึ่งการเจอลูกค้าค่ะมันอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะทำการตลาดกลุ่มแบบไหนนะคะ
ค่ะ อืม
เราเป็นแบบไหนเราก็จะดึงดูด ลูกค้ากลุ่มนั้นๆ
อ่า
นะคะซึ่งเรียกได้ว่า เราสามารถทำได้ตามสไตล์ของเราเลย
อืม
นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะที่แตงกวาอยากแชร์ก็คือความจริงใจกับลูกค้าเนาะในการให้บริการนะคะลูกค้าเขาฉลาดพอที่จะเลือกนะคะแล้วก็ในเรื่องของ
ใช่ ค่ะ
ราคานะคะถ้าเราให้ความคุ้มค่ากับเขาเท่าไหร่เขาก็จ่าย
อืมเยี่ยมมาก
นะคะเพราะว่าความสวยความงามหรือว่าหน้าของเราอะเราลองเอาใจเขามาใส่ใจเราอะหน้าเรายังไม่ให้ใครแบบมานวดง่ายๆหรือมาโดนง่ายๆเลยฉะนั้นก่อนที่จะให้ใครนวดหน้าเขาค่อนข้างที่จะ
ใช่ใช่
ศึกษาเนาะดูก่อนว่าคนนั้นเป็นยังไงใช่ศึกษาข้อมูลนะคะก็สุดท้ายแล้วถึงยังไงก็ตามอ่ะเราก็เป็นตัวเรานะคะทำด้วยความจริงใจทำด้วยความถูกต้องทำด้วยใจทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วลูกค้าน่ารักน่ารักก็จะมาหาเราเองค่ะ
ข้อมูล เยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะ อย่างที่น้องแตงกวานะคะ ได้บอกเพราะว่าจากที่ประสบการณ์การทำลูกค้านะคะ มาลูกค้าไม่ได้กลัวแพงค่ะ แต่กลัวไม่คุ้ม และก็กลัวเสียหายว่า ผู้ที่นวดนั้นไม่มีความรู้จริงๆนะคะน้องแตงกวาเลยเลือกคัดสรรนะคะทำแต่ของดีแล้วก็ใส่ใจคุณภาพเอาความจริงใจให้กับลูกค้านะคะเป็นสิ่งสำคัญว่าวันนี้ค่ะคนที่จะนวดจำเป็นวันนี้นะคะถ้าคุณอยากรู้แค่ท่านวดค่ะ2ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ คุณจะสามารถรู้และท่านวดแต่วันนี้ค่ะถ้าคุณอยากจะเรียนรู้แบบเป็นมืออาชีพคุณจำเป็นต้องรู้และวิเคราะห์ปัญหาหน้าลูกค้าให้ได้ไม่ใช่ว่าเราอยาก ยัดเยียดตัวเนี้ยให้ลูกค้าและถ้าลูกค้าแพ้ขึ้นมาจะทำยังไงเพราะว่า เราเองอาจจะคิดไม่ถึงหรือคาดไม่ถึงว่ามันไม่ใช่ลูกค้าทุกคนที่จะเหมาะกับ ครีมที่เราเลือกมาแต่ถ้าวันนี้ค่ะเราเรียนรู้และรู้ปัญหาของลูกค้า แล้วก็ให้คำปรึกษากับเขาได้ตรงไปตรงมารวมถึงแสดงความจริงใจในการให้บริการวันนี้มีนักเรียนคนหนึ่งนะคะที่เป็นพี่อยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ พี่คนนี้ค่ะเป็นพี่ที่มีประสบการณ์ในการที่ต่อขนตาสักคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่เชียงใหม่แต่ว่าพี่คนนี้ค่ะอยากจะได้เมนูนวดหน้าไปเพิ่มนะคะมันทำให้อาจารย์รู้ว่าวันนี้ค่ะถูกกลุ่มฐานลูกค้าเหมือนที่น้องแตงกวาบอกนะคะว่า เรามีความจริงใจกับลูกค้าลูกค้าเวลาเขาทำเมนูอะไรแล้วบางทีเขาก็อยากจะถามเราว่าเรามีตัวนั้นไหมเรามีตัวนี้ไหมเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้ด้วยนะคะสิ่งสำคัญก็คือว่าที่น้องแตงกวาพูดอะค่ะเราอะค่ะควรทำให้วันนี้เรามีจรรยาบรรณถ้าวันนี้เรามาเรียนแค่ท่านวดค่ะ2ชั่วโมงก็เรียนได้แล้วหรือเรียนผ่านออนไลน์ก็เรียนได้ค่ะแต่วันนี้ในเรื่องของการที่เราต้องถามหรือวิเคราะห์หน้าลูกค้ายังไงนะคะรู้ว่าปัญหาของเขาคืออะไร และให้คำปรึกษาได้ถูกต้องรวมถึงวันนี้ค่ะเราต้องไม่เห็นแก่ แบบ ไม่ใช่ก็พูดตรงไปตรงมาเลยไม่เห็นแก่เงินน่ะ ไม่เห็นแก่เงินเราก็ต้องแนะนำเขาแบบตรงไปตรงมานะคะเพราะว่าการตั้งราคาเนี่ย วันพรุ่งนี้นะคะอาจารย์แอ๊ดก็จะสอนนะคะในเรื่องของการตั้งราคาถ้าตั้งราคาก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มลูกค้าอีกนะคะขึ้นอยู่กับความพอใจของเขาขึ้นอยู่กับการบริการของเราว่าแก้ไขของเขาได้จริงหรือเปล่าและสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการทำการตลาดซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเพราะเป็นเหมือนปากของธุรกิจถ้าวันนี้ทำดีทำเป็นแต่ไม่มีลูกค้า ก็ไม่ได้เงินนะคะ <laughs> ก็เรียกว่า ไม่สามารถรันต่อไปได้เนาะแต่ถ้าวันนี้คุณทำการตลาดจะต้องทำแบบไหนทำยังไงและวันนี้สิ่งสำคัญก็คือการตลาดทุกอย่างอะค่ะถ้าเรารอให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเป็นเราทำได้ มันอาจจะไม่ทันเนาะแต่วันนี้สิ่งสำคัญก็คือเราต้องทำให้เขารู้ ด้วยที่ตัวเราอะค่ะ แสดงออกไม่ว่าจะเป็นการที่นวดหน้า หรือว่าสิ่งที่สื่อออกไป ให้คนเห็นว่าเราทำได้ทำเป็นและทำได้ดีนะคะ ดังนั้นประสบการณ์ของนักเรียนของอาจารย์แอดค่ะ 100% เลยที่วันนี้มาเรียนนะคะ และประสบการณ์ทั้งหมด 5 อย่างตัวอย่างที่อาจารย์แอดมายกมานะคะ ไม่ว่าจะไม่มีประสบการณ์กังวล ในเรื่องของ ไปสมัครงาน กังวลเรื่องใบประกาศนะคะ ในการเปิดร้าน กังวลในเรื่องของการไปต่างประเทศในเรื่องของใช้เรื่องเอกสารแล้วก็ใบประกาศ กังวลในเรื่องการหาลูกค้าเพิ่ม แล้วก็เอาไปเมนูไปเพิ่ม หรือว่ากังวลว่า เอ๊ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้มีทางเลือกอื่นไหมนะคะ ก็เลยมาเรียนเพิ่ม ดังนั้นวันนี้ค่ะ อาจารย์แอดนะคะ อยากที่จะแนะนำนักเรียนหลายๆคนนะคะ ว่าการมาเรียนนะคะ เราควรต้องเช็คก่อนนะคะ สิ่งที่อาจารย์แอดอยากจะให้พวกเรารู้ถึงความจริงใจตรงนี้ก็คือในเรื่องของการให้ข้อมูลนะคะ หรือว่าเป็นการเรื่องในเรื่องของมาบอกให้พวกเราฟังก่อนว่าเราตรงกับปัญหาของเราหรือเปล่า เพราะว่าเราอะค่ะ ก็ควรจะต้องเช็คว่าวันนี้ ท่ายากไหมน้องแตงกวาเอาความจริง
ไม่ยากเลยค่ะ คือถ้าตั้งใจอ่ะ
อืม
คือไม่ต้องสอน2 วันหรอกหรือว่าไม่ต้องมีมาทวนหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะคะ
เออ เออ อืมใช่อืมใช่
แต่ถ้าใจรักอ่ะมันไม่ได้ยากเลย
ใช่
ค่ะ
เพราะว่าที่สุดแล้วค่ะ อย่างที่น้องแตงกวาบอกค่ะ ถ้ามันไม่ได้ยาก แต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอาชีพที่หาเงินด้วยสองมือของเรา แล้ว ระบบ AI หรือว่าระบบเทคโนโลยีมันทำงานแทนเราไม่ได้ตอนนี้นะคะ ในการที่สัมผัสมือกับหน้าลูกค้า แล้วทำให้เขารู้สึก ฟิน หรือแก้ไขปัญหาของเขาได้ อาจารย์แอดบอกเลยค่ะว่าปัญหาเรื่องความสวยความงามเป็นปัญหาที่วันนี้หลายๆคนค่ะ พร้อมที่จะจ่ายเงินในการแก้ไขปัญหาของเขา เลยอยากให้คำตอบกับนักเรียนว่าวันนี้ ทั้ง 5 ประสบการณ์และ 100% จากประสบการณ์ที่นักเรียนมาเล่าให้อาจารย์ฟังนะคะ ตรงกับประสบการณ์ของเราหรือเปล่า และสำคัญก็คือประสบการณ์ล่าสุดที่น้องแตงกวานะคะ มาร่วมสอนทำให้เห็นถึง แต่ละคนที่มาต่างสถานที่ แล้วก็ได้มีการแชร์นะคะ ในเรื่องความเป็นประโยชน์ ในเรื่องข้อมูลในการที่ให้ลูกค้า และทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ แล้วก็รู้สึกอุ่นใจว่าเราเป็นมืออาชีพ ดังนั้นวันนี้นะคะ อาจารย์แอดกับน้องแตงกวานะคะ ก็จะมาแชร์ข้อมูลตรงนี้นะคะ ให้กับผู้ที่สนใจ ดังนั้น ก่อนที่จะไปอยากให้พวกเราอะค่ะ ลองคิดดูสักนิดนะคะว่าถ้าวันนี้เราจะเลือกอาชีพใดสักอาชีพหนึ่ง ถ้าคุณจะยึดเป็นอาชีพเสริมก็ได้ คุณจะยึดเป็นอาชีพหลักก็ได้ หรือคุณจะไปสมัครงานก็ได้ คุณจะไปเปิดร้านก็ได้ หรือคุณจะไปต่างประเทศก็ได้ ลองดูค่ะว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้คุณเลือก ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ